เอาก่อนเอาก่อน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์นะครับ thai world toy dot com หรือ YouTube Channel ของ Thai World Toy นะครับ เป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้า อาร์ ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนเรือรถนะหรือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ แน่นอนครับวันนี้เราพบกันกับคุณผู้ชมอีกในคลิปนี้นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นไซส์มินินะฮะ ตัวนี้เป็นสเกลนะครับคุณผู้ชมครับรุ่นของเขาคือ อี ซี หนึ่งสี่ห้า นะครับ รุ่นนี้เป็นสเกล อี ซี หนึ่งสี่ห้า ซึ่งแบบ มีความสวยงามมากเลยนะฮะ เป็นสเกลนะฮะสวยงามเป็นพลาสติกนะฮะมีความแข็งแรงนะฮะเป็นสี่เบสนะครับ ตัวนี้ หก channel สามารถที่จะหงายท้องตีลังกาได้นะฮะก็อุปกรณ์ภายในเนี่ยก็จะมีทั้งแบตเตอรี่มาให้และใบพัดสำรองนะฮะหนึ่งอ่าหนึ่งชุดด้วยกันนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จนะครับ แล้วก็รีโมทที่เป็น รูปทรงที่ทันสมัยมากนะเป็นของ เอ็กซ์ เค สำหรับท่านที่ชอบบินแนว สาม ดี แต่ว่าเป็นสเกลเนี่ยก็เหมาะกับการบินสวยงามซะมากกว่านะฮะก็เล่นระยะการควบคุมที่ไกลมากแล้วก็บินได้เร็วฮะสู้ลมแรงๆสบายมากเลยสำหรับ เจ้าตัว เอ็กซ์ เค หนึ่งสองสี่ หรือว่า อี ซี หนึ่งสี่ห้า ตัวนี้นะครับ
เห็นไหมเห็นภาพไหม
ตัวนี้ก็ สนใจนะฮะเป็นเจ้าของกับ เจ้ารุ่น อี ซี หนึ่งสี่ห้า สเกลตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งด่วนพิเศษให้กับคุณผู้ชมนะครับ การบินนี้แน่นอนนะฮะดีมากๆนะฮะแล้วก็ชุดแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นชุดแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ receiver นะฮะที่เป็น gyro หกแกนนะครับ ก็มาสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ทดสอบการบินเนี่ยรอบใบพัดที่จัดจ้านมากๆเลยนะครับภายในชุดก็มีพร้อมเล่นนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปเก็บทั้งเก็บทั้งสะสมนะครับคุณผู้ชมอยากจะได้เจ้า อี ซี หนึ่งห้า ติดต่อกับทางเว็บไซต์ของเรานะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ อย่าลืมนะกดติดตาม YouTube Channel ของเรานะครับ ว่าสินค้าตัวต่อไปจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็กับ อี ซี หนึ่งสี่ห้า ครับ สวัสดีครับ